ไมค์ ภัทรเดช จรดปากกาต่อสัญญา ยังไม่ทิ้งช่อง7ไปไหน จรดปากกาต่อสัญญาช่อง7 ไมค์ ภัทรเดช ขออยู่ยาวๆ สำหรับพระเอกตัวท็อป ไมค์ ภัทรเดช เป็นอีกหนึ่งที่แฟนๆ จับตาว่าจะอยู่ หรือไปต่อกับวิกหมอชิต เจ็ดสี บ้านแสนอบอุ่นที่อยู่มาหลายปี หลังต่อสัญญาไปเมื่อเดือนเมษาปี 64 ซึ่งคาดการณ์ว่าจะหมดประมาณเดือนเมษาปี 66 และในที่สุดก็ได้รับการ confirm แล้วว่าไมค์ ภัทรเดชยังคงอยู่กับบ้านหลังเดิมไม่ไปไหน ตัดสินใจจรดปากกาต่อสัญญาแล้วเรียบร้อย ส่วนผลงานใหม่ๆ จะมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น รอลุ้นกัน แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบทบาทคุณหลวงราชมนตรีในละครเภตานฤมิตที่ประกบคู่กับนางเอกลูกรักช่องอย่างมุกดานรินทร์รัก ปังเป็นพลุแตก feedback ตอบรับถล่มทลาย